สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับการเล่นเกม Pick a Deck ในหัวข้อที่ว่า เขาคนนั้นในกรณีที่ เราเคยคบเคยคุยกับเขานะคะ แล้วก็มีการห่างหายนะคะ แยกจากกันหรือว่าเลิกคบเลิกคุยกันไปแล้ว เขาไม่ได้ติดต่อกลับมาหรือเราไม่ได้ติดต่อเขากลับไปเนี่ย เขาคิดถึงเราไหมและเขาส่องเราตามโลกโซเชียลตามเฟซตามไลน์ตาม IG ต่างๆไหมนะคะ แม่หมอก็จะมีกองไพ่มาให้เลือกอยู่3กองด้วยกันนะคะ กองที่1เป็นดอกไม้สีเหลือง กองที่2เป็นดอกไม้สีฟ้าและกองที่3เป็นดอกไม้สีชมพูนะคะ ก็ยินดีต้อนรับ สำหรับท่านสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่นะคะ สวัสดีคนไทยที่ทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ สบายดีสปป.ลาวทุกท่านนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กดพอดหยุดแล้วก็ เลือกกองไพ่ที่ท่านชอบได้เลยนะคะ มาดูสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ ดอกไม้สีเหลือง เขาคนนั้นที่เราเคยคบเคยคุยด้วย เขาคิดถึงเราไหมเขาส่องเราไหมตามโลกโซเชียลนะคะ Queen of Pentacles 10 เหรียญ Ace of Swords Knight of Wands The Moon จากคำถามของไพ่นะคะ เขาส่องเราไหมเขาคิดถึงเราไหมเขาคิดถึงคุณนะคะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่1เขาคิดถึงคุณมากด้วย10เหรียญจากที่เคยคบเคยคุยกันนะคะ แล้วเขาก็มีความสุขมาก เขาอยากจะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปต่อกับคุณนะคะ อีกไม่นานไม่ช้านะคะ เขาจะแบบว่าทนคิดถึงคุณไม่ไหวเนี่ย คือเขาเดอะมูนขึ้นมาเขาคิดถึงคุณมากจริงๆนะคะ ยังเหมือนกับว่า คิดถึงเวลาที่มีความสุขด้วยกัน คิดถึงเวลาที่เคยแบบคุยด้วยกันสนุกสนานนะคะ เหมือนพูด หยอกล้อต่อกระซิกกันนะคะเขาคิดถึงคำอ้อนคำหวานๆของคุณนะคะ ที่แบบว่า อยากจะเจอเขาอยากจะเห็นหน้าเขาอยากจะอยู่ด้วยกันนะคะ อีกไม่นานไม่ช้าเขาจะกลับมานะคะ หรือว่ากลับมาทักกลับมาทายคุณนะคะ อาจจะเป็นแค่ข้อความสั้นๆนะคะ หรือว่าอาจจะแบบว่าแอบ ส่งข้อความแอบส่งสติกเกอร์มาหาคุณนะคะ เพื่อเหมือนกับว่าหยั่งเชิงว่าคุณคิดถึงเขาไหมนะคะ เหมือนกับ เขาก็เหมือนกับไม่กล้านะคะ ด้วยความที่แบบ ความเป็นผู้ใหญ่หรือความมีทิฐิความมีอีโก้ของเขานิดนึงนะคะ เขาก็เหมือนกับว่าเขาไม่กล้าจะทักแบบเป็นข้อความมานะคะ เขาก็เหมือนกับอาจจะส่งสติกเกอร์นะคะ หัวใจคิดถึงนะ อะไรประมาณนี้พอคุณตอบรับเข้าไปเขาก็เหมือนกับ จะพิมพ์เป็นข้อความยาวๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะทักข้อความกลับมานะคะ มาดูซิว่าเรื่องราวความรักของคุณกับเขา คนที่เลือกกองไพ่ที่1เป็นอย่างไร King of Cups The Empress The Empress The Fool สองถ้วย สองดาบ คุณน่าจะคุยอยู่กับคนที่มีครอบครัวมีภรรยาหรือว่ามีสามีอยู่แล้วนะคะ ตัวเขาเองก็มีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว มันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขาว่างเว้นจากการทำงาน หรือว่าเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดอะไรประมาณนี้พอเขามาพบเจอคุณในเหมือนกับ เขาแอบมาเล่นแอปพลิเคชันหาคู่อะไรประมาณนี้เขาก็เหมือนกับว่าถูกอกถูกใจคุณนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณเป็นคนหน้าตาดีสวยหล่อนะคะ แล้วก็เหมือนกับอยากจะคบหาดูใจกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้ก็คือ เขาไม่สามารถที่จะเลือกมาอยู่กับคุณได้ หรือว่าเลือกคุณเป็นตัวจริงได้นะคะ เพราะว่าเขามี The Empress นะคะ มีคนที่เป็นตัวจริงของเขาอยู่แล้ว เป็นภรรยาหรือว่าเป็นสามีอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกคุณเป็นภรรยาหรือว่าสามีของเขาได้ เป็นตัวจริงของเขาได้นั่นเองนะคะ ก็อาจจะทักมาบ้างนะคะ สรุปได้ว่าเขาคนนี้คิดถึงคุณมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาเวลาว่างทักกลับมาหาคุณนะคะ มาดูซิว่า สิ่งแรกที่เขาจะ action นะคะ เขาจะทำอย่างไร เขาจะ action อย่างไรกับคุณ Page of Swords Ace of Cups The Lover สี่ถ้วยเก้าถ้วย แน่นอนว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ถ้าแบบพูดถึงความคิดถึง เขามีความคิดถึงให้กับคุณนะคะ แล้วก็อยากจะคบอยากจะคุยนานๆนะคะ ถ้าเหมือนกับ จะ เอาคุณไปเป็นตัวจริงของเขาแน่นอนว่ามันเป็นความรักเป็นรักสามเศร้าเราสามคนแน่นอนนะคะ การที่แบบว่าจะให้สถานะ หรือว่าให้ตำแหน่งคุณเป็นตัวจริงเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนนะคะเขาก็ยังเหมือนกับเกรงใจคนที่บ้านของเขาอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ความรักที่เขามีมอบให้คุณเนี่ยแน่นอนมันเป็นเหมือนกับ ความถูกใจนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ เหมือนกับว่าคบหรือว่าคุยหลายคนก็ได้เป็นเพื่อนคุยประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะ เหมือนกับไม่ได้จริงจัง แต่ว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีความคิดถึงคุณอยู่ อยากจะคุยไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าความที่แบบจะผูกพันในด้านของ 18 บวกก็ไม่น่าจะมี ให้นะคะ เพราะว่าเขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีอายุมากนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะคะ เหมือนกับว่า เขาก็รักเกียรติรักศักดิ์ศรีของเขานะคะ ในการแบบที่เขามาเจอคุยมาคบมาคุยกับคุณเนี่ย ด้วยความที่แบบ เขาเป็นคนที่แบบรักสนุกหรือว่า นิสัยแบบ รักอิสระเสรีนะคะ ภรรยาของเขาหรือว่าคู่ครองสามีของเขาอาจจะไม่ได้ควบคุมพฤติกรรมของเขา ปล่อยให้เขาแบบว่าใช้ชีวิตแบบอิสระนะคะ ในโลกของโซเชียลออนไลน์ต่างๆ เขาก็เลยเหมือนกับมีเวลาว่างมาทักมาแชทมาคุยกับคุณนั่นเองนะคะ ถามว่าคุณควรจะลงลึกในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมนะคะ ถ้าเป็นคนคบคนคุยกันที่แบบปรึกษาหารือกันธรรมดานี้ก็น่าจะได้อยู่ แต่ถ้าแบบให้เป็นคู่ครองภรรยาสามีจริงๆ ก็ไม่น่าจะได้นะคะ ก็ลองคิดดูดีๆนะคะ ว่าเราจะ ให้เปอร์เซ็นต์ความรักความสัมพันธ์กับคนคนนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เป็นเพื่อนคบ เป็นเพื่อนคุย เป็นเพื่อนในโลกโซเชียลออนไลน์ต่างๆได้นะคะ ก็ตอบคำถามของหัวข้อนะคะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ ไม่นานไม่ช้าเขาน่าจะทักสติกเกอร์หรือว่า ทักไลน์มาคำสั้นๆนะคะ เพื่อที่จะหยั่งเชิงว่าคุณคิดถึงเขาไหมนะคะ แล้วก็จะเป็นบทสนทนาที่ยาวๆต่อไปนะคะ ดูสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2หลักไม้สีฟ้านะคะ ในหัวข้อ Pick a Deck ที่ว่าเขาคนนั้นที่เราเคยคบเคยคุยนะคะ กรณีที่ไม่ได้ติดต่อกันนานละ เขาคิดถึงเราไหม เขาแอบส่องเราไหมนะคะ มาดูเหตุการณ์เรื่องราวความรักของคนที่เลือกกองไพ่กองที่2กันก่อนดีกว่า เหตุการณ์เรื่องราวความรักเป็นอย่างไรนะคะKnight of Swords 8ถ้วย คนคนนี้นะคะ เขาเคยเหมือนกับว่า มีการแบบ กลับมาง้อคุณแล้วนะคะ เหมือนกับมีการ ห่างหายไปนานแล้ว แล้วเขาก็กลับมาง้อคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็คงแบบ คงจะงอนหรืออะไรประมาณนี้ คุณคงรอเขานานแล้วแหละ แล้วพอเขาทักกลับมาเนี่ย ทักชวนแบบ ไปเที่ยวกันไหม ไปกินข้าวกันไหม ว่างไหม อะไรประมาณนี้ คุณปฏิเสธเขาไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับพูดเหมือนกับ เหมือนกับต่อว่าเขาหรือว่าแบบน้อยใจอะไรประมาณนี้บอกโอ้โหหายไปไหนมาตั้งนานอะไรประมาณนี้เหมือนพูดประชดเขานะคะหายไปไหนมาตั้งนานนึกว่าเลิกกันแล้วนึกว่าเลิกคุยกันแล้วนึกว่าเลิกคบกันแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยความที่เขาแบบ อุตส่าห์ตั้งใจนะคะว่าเขาจะ มามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณมันกลายเป็นว่าแบบเฮ้ย คุณไม่ได้ชอบเขาแล้วเหรออะไรประมาณนี้เขากลับรู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบเขาแล้วไม่ได้คิดถึงเขาแล้วนะคะเขาก็เลยหายไปอีกรอบนึงนะคะเหมือนกับ ไปทำใจนะคะหรือว่าอาจจะไปแบบ คิดว่าคุณน่ะไม่ได้ชอบเขานะคะเขาก็เลยเหมือนกับอายๆกล้าๆเกรงๆกลัวๆประมาณนี้นะคะ มาดูซิว่าเขาคิดถึงคุณไหม คนคนนี้นะคะเขาคิดถึงคุณไหม Justice เขาอยากจะขอร้องให้คุณให้ความยุติธรรมกับเขานะคะ ในช่วงระยะเวลาที่เขาหายไปเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขาเหมือนกับ ไปศึกษาดูใจกับคนอื่น ลองคบลองคุยกับคนอื่นดูก่อนนะคะเหมือนกับว่าเพื่อที่จะแบบว่าหยั่งเชิงความรู้สึกของตัวเองว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะแล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่เขาหายไปคุยกับคนอื่นเนี่ย ความรู้สึกของเขาที่คุยกับคนอื่นเนี่ย มันไม่เหมือนคุยกับคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะเขารอช่วงระยะเวลาที่แบบว่ารอให้คุณหายโกรธเขานะคะหรือว่ารอให้คุณแบบใจเย็นๆลงนะคะเขาถึงจะทักกลับมานะคะ The Lover แล้วก็สีดาบเนี่ยเขารู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้จริงจังกับคนที่คุยหลายๆคนเหมือนกันนะคะคนที่เขาจริงจังด้วย คือคุณนั่นเองนะคะเขาอยากจะขอร้องให้คุณให้ความยุติธรรมกับเขานะคะในการที่แบบเขาจะติดต่อกลับมาครั้งนี้มาดูซิว่า เขาจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ เขาคิดถึงคุณไหมเขาจะติดต่อกลับมาไหม The Temperance เขากำลังเหมือนกับ หยั่งเชิงความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าแอบชะเง้อชะแงะแอบส่องแอบมองในเฟซคุณว่ามีข้อความอะไรไหมที่แบบบ่นถึงเขาหรือว่าคิดถึงเขานะคะเขาคิดถึงคุณมากนะคะมี10เหรียญแต่ว่าด้วยความที่แบบว่า ไม่กล้าที่จะติดต่อกลับมานะคะ The Tower มันเหมือนกับแบบเอ๊ะพอจะทักกลับมาเนี่ยมันเหมือนกับเลิกล้มความตั้งใจแล้วคือครั้งแรกที่เขาติดต่อมาหาคุณเนี่ย คือคุณกลับปฏิเสธเขาหรือว่าเหมือนกับต่อว่าเขาว่าเอ๊ะหายไปไหนมาตั้งนานอะไรประมาณเนี้ยอยู่ดีๆก็ทักกลับมานึกว่าเลิกคบเลิกคุยกันแล้วอะไรประมาณนี้มันเหมือนกับว่าเขาเก็บคำพูดของคุณไปเหมือนกับ ไปตัดสินใจว่าคุณน่ะ ไม่ได้รักเขาแล้วไม่ได้ชอบเขาแล้วไม่ได้อยากคุยกับเขาแล้วเขาก็เลยเหมือนกับหายไปครั้งที่สองนะคะพอจะติดต่อกลับมาครั้งที่สามเนี่ย คือก็เหมือนกับต้องมาแอบส่องแอบมองในเฟซในโลกโซเชียลของคุณอีกว่าเอ๊ะมีข้อความที่คุณจะบ่นถึงเขาไหมคิดถึงเขาไหมนะคะพอเขาตัดสินใจว่าจะทักมานะคะก็เหมือนกับไปเจอข้อความบางอย่างที่เหมือนกับคุณตัดพ้อต่อว่าเขานะคะเขาก็เลยไม่กล้าติดต่อกลับมานั่นเองนะคะมาดูซิว่า อะไรที่พอที่แบบจะแนะนำว่าให้คุณเหมือนกับ มีการอ่อยเขานะคะ ส่งข้อความในเฟซในโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะคะจะได้ให้เขาติดต่อกลับมา ก็คงที่แบบ เปลี่ยนเป็นข้อความที่แบบว่า คิดถึงนะใครคนนั้นที่ห่างไกลอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับว่าส่งคำกร โพสต์คำกรที่เกี่ยวกับความคิดถึงนะคะขึ้นในเฟซใน โซเชียลของคุณนั่นเองนะคะคนคนนั้นที่เคยคบเคยคุย เขาคนนั้นหายไปไหนนะ ยังรออยู่อะไรประมาณนี้คือแบบ ให้แบบเป็นคำอ้อนที่แบบหวานๆแล้วก็เหมือนกับ โพสต์รูปตัวเองหรือว่าโพสต์อะไรที่แบบมันเป็นคำพูดของเขาที่เขาเคยพูดกับคุณประมาณนี้นะคะก็เหมือนกับว่า ส่งสัญญาณหรือว่าส่งสัญญาณบอกให้เขาทราบว่าคุณคิดถึงเขานะแล้วเขาก็จะติดต่อกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ ก็ มันเป็น สำหรับคนที่เลือกกองไพ่ที่สองนะคะน่าจะเป็นความรักแบบ ใสๆสำหรับวัยรุ่นวัยเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ มาดูซิว่าคนคนนี้เขาโสดไหมเดี๋ยวถามให้นะคะคนคนนี้เขาโสดไหม เขาเลิกคุยเลิกคบกับคนอื่นหรือยังนะคะ เขาโสดไหม จากที่เขาเคยมีคู่มีภรรยามีคนคบมีคนคุยอะไรประมาณเนี้ยเขาน่าจะโสดอยู่ตอนนี้นะคะเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาอกหักอยู่นะคะ The World เขาอยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ Knight of Wands เขาอยากจะติดต่อกลับมานะคะลองเหมือนกับ โพสต์ข้อความที่แบบว่าเหมือนกับอ่อยเขานิดนึงนะคะคิดถึงนะใครคนนั้นที่ห่างไกลอะไรประมาณนี้ลองดูนะคะเผื่อเขาแบบจะมาส่อง เฟซคุณเจอนะคะแล้วเขาก็จะทักกลับมานะคะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2นะ แม่หมอก็มีคำแนะนำให้ประมาณนี้นะคะ มาดูสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่3กันนะคะ กองไพ่กองที่3ดอกไม้สีชมพู เขาคนนั้นที่เรา เคยคบเคยคุยนะคะเป็นช่วงระยะเวลาที่อาจจะห่างหายการติดต่อกันไปนานแล้ว เขาคิดถึงเราไหมเขาจะติดต่อกลับมาหาเราไหมนะคะ มาดูเหตุการณ์เรื่องราวความรัก ของคนที่เลือกกองไพ่กองที่3กันดีกว่า เป็นเหตุการณ์แบบใดนะคะ The Hierophant เป็นคนที่แบบว่า เขาคนนั้นเป็นคนดีนะคะ แล้วก็อาจจะเคยแต่งงานแบบถูกต้องตามประเพณี หรือว่ามีภรรยาสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะ มีสี่ดาบ เขาน่าจะเหมือนกับว่านิ่งๆเงียบๆอาจจะถูกภรรยาหรือว่าคู่ครองคนรักสามีของเขานะคะ จับได้ว่าเขาแอบมาคบแอบมาคุยกับคุณก็ได้นะคะ เขาก็เลยเงียบ เหมือนกับว่า ใช่ใช่ภรรยาหรือว่าสามีของเขานะคะ จับผิดได้นะคะ แล้วก็เกิดการทะเลาะกันนะคะ คือเขาแอบคบแอบคุยแอบแชทกับคุณนะ แล้วก็ภรรยาสามีของเขาเนี่ยหึงหวงมากนะคะ มาดูซิว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ แปดคทาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเขาหาเวลาว่าง ทักแชทคุณมานะคะ ติดต่อคุณกลับมานะคะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่เป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดได้ เป็นนี่เขาคิดถึงคุณมากเลยนะคะ เขาโหยหาคุณมากเลย5เหรียญนะคะ เหมือนกับแบบใจจะขาดให้ได้เลยนะคะ ที่ไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยกับคุณเนี่ย เดี๋ยวเขาจะหาเวลาว่างแอบภรรยาหรือว่าสามีของเขา ทักแชทมาคบมาคุยกับคุณนะคะ น่าจะเป็นแบบระยะทางที่มันห่างไกลกันนะคะ คือเขาจะแบบว่า เหมือนกับหาวิธีที่จะติดต่อกลับมาหาคุณยังไงดีนะคะ อยากจะเจอหน้าคุณด้วยซ้ำนะคะ เหมือนกับว่าเขารักแล้วก็ชอบคุณเนี่ย หรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยคบคุยกับคนที่แบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยก็ได้นะคะ เขาอาจจะยังเหมือนกับ ไม่ได้หย่าขาดกับครอบครัวภรรยาสามีของเขาก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาเหมือนกับมองหาคนที่แบบ เป็นจะมาเป็นคู่ครองคนรักของเขานะคะ คนใหม่ คือนอกจากที่เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวของเขาเดิมๆอยู่แล้วเนี่ย น่าจะเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจหย่าขาดกันนะคะ แต่ก็เหมือนกับเขาก็ อยากจะคบอยากจะคุยกับคนอื่นไว้รอๆนะคะ รอว่าแบบเมื่อไหร่ที่หย่าหรือว่าเลิกกับภรรยาสามีจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะแบบว่าคือแต่งงานใหม่ได้ทันทีอะไรประมาณเนี้ย อีกไม่ช้าไม่นานนะคะ เขาจะติดต่อคุณกลับมานะคะ เหมือนกับว่ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะไป แอบส่องเฟซส่องไลน์นะคะ ส่อง IG คุณว่า เอ๊ะ คุณทำอะไรอยู่นะคะ มีแฟนใหม่หรือยัง คุยคนใหม่ไปหรือยังนะคะ แล้วก็เขากลัวว่าจะเสียคุณไปนะคะในช่วงระยะเวลาที่เหมือนกับคบคุยกันมานานเนี่ยหรือว่ารู้จักกันมานานแล้วเนี่ย เขาก็ไม่อยากจะไปคุยไปคบกับคนอื่นให้มันเสียเวลานะคะด้วยความที่แบบว่าผูกพันกับคุณด้วยแล้วเนี่ย คือ มันน่าจะเหมือนกับตัวคุณเองอาจจะมาแทนที่ของคนที่เขากำลังจะเลิกด้วยนะคะ มาดูซิว่าความจริงจังที่จริงใจที่เขามีให้คุณมีมากแค่ไหน King of Cup เขาเป็นแบบว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้นะคะเขาอาจจะคบจะคุยอยู่หลายคนแต่ว่า เขามีคุณเป็นเหมือนกับว่า number one ในใจเขาอยู่แล้วนะคะเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ น่าจะเป็นปัญหาที่แบบว่าเขายังไม่ตัดขาดกับภรรยาสามีของเขานะคะคนเก่าอยู่นั่นเองเขาจะเหมือนกับว่า ถ้าคุยกับคุณจริงๆเนี่ยหรือว่ามีการแบบ ผูกพันลึกซึ้งคุยกันแบบ คิดถึงนะอะไรประมาณนี้คือเขาไม่อยากจะ เก็บเรื่องราวของคุณมาเป็นแบบทำให้เขาปวดหัวนะคะหรือว่าหนักใจนะคะเขาเหมือนกับว่า เหมือนกับ ทำความรู้จักกับคุณไว้เป็น แบบ เรารู้จักกันแล้วนะคะเมื่อไหร่ที่ทักกลับมาหรือว่าคุยกลับมาเนี่ยคือคุณกับเขาสามารถ สานสัมพันธ์กันได้เลยทันทีอะไรประมาณนี้น่าจะเป็นแบบว่าคนที่รู้จักกันมาแล้วนะคะถ้าแบบณตอนนี้ถ้าคุณเข้าไปอยู่หรือว่าเข้าไปคบไปคุยกับเขาคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะ กลายเป็นคนลับความสัมพันธ์ลับๆหรือว่าเป็นคนคุยของเขาก็ได้เขาไม่ต้องการสิ่งนั้นนะคะ เนี่ยน่าจะเป็นรักสามเศร้านะคะเขาก็เลยเหมือนกับหยุดการสนทนาหรือว่าพูดคุยกับคุณไปนั่นเองนะคะไพ่ออกมาอาจจะเป็นแบบไวเวอร์ซ่าได้นะคะความรู้สึกคุณเป็นความรู้สึกเขาหรือว่าความรู้สึกเขาเป็นความรู้สึกคุณก็ได้นะคะการกระทำอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ พี่อเดสสามารถเข้ามาเล่นเกมได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ มาดูซิว่าเขาจะทำอย่างไรกับ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาส่องคุณไหมคนที่เลือกกองไพ่กองที่3หรือว่าคุณส่องเขาไหม คุณคิดถึงเขามากหรือเขาก็คิดถึงคุณมากเช่นกันนะคะอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์เหมือนกับว่ามีความกล้ากลัวๆแต่ด้วยความที่แบบว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้อยากจะแบบว่ารู้จักกันหรือว่าคบคุยกันแบบอิสระเสรียังไม่อยากผูกมัดนะคะใครคนใดคนหนึ่งก็ตามเนี่ยด้วยความที่แบบว่า คือยังมีพันธะในเรื่องของครอบครัวคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าอยู่นะคะเหมือนกับว่ารอช่วงระยะเวลาที่แบบรอเวลาหย่าหรือว่ารอเวลาโสดที่แท้จริงนะคะ รอวันเวลาที่แบบเป็นโสดจริงๆนะคะเหมือนกับว่าค่อยจะ ทักหรือว่าคุยกลับมานั่นเองนะคะแบบว่าเขาเครียดแล้วก็ซีเรียสมากเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือเขากลัวคุณจะไปคบไปคุยกับคนอื่นนั่นเองนะคะในช่วงระยะเวลาที่เขาหายไปนะคะเขาคิดถึงคุณมากนะคะ มาดู action เขาจะทัก กลับมาหาคุณไหมนะคะ เขาจะทักกลับมาหาคุณไหม10ถ้วยคิดถึงมากจริงๆนะคะยังนะคะ10คทาเขายังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณอยากพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะน่าจะเป็นความที่แบบว่า เหมือนกับเขาเคยหยั่งเชิงมาแล้วอาจจะเหมือนกับ คล้ายๆกับจีบจีบ เหมือนกับ มีข้อความแบบคล้ายๆจีบๆหรือว่าแบบหยั่งเชิงแล้วว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขายังรู้สึกดีอยู่นะคะเมื่อไหร่ที่แบบว่าเขา เหมือนกับเคลียร์ปัญหาชีวิตของเขากับครอบครัวเก่าของเขาได้แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะ ทักกลับมาหาคุณนะคะมามอบถ้วยให้กับคุณมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะเมื่อเขาพร้อมในเรื่องของ การหย่าขาดจากภรรยาเก่าสามีเก่า แล้วก็พร้อมในเรื่องของการงานการเงินฐานะความมั่นคงทุกสิ่งอย่างนะคะเขาจะมามอบความสุขสบายให้กับคุณนะคะคนที่เลือกกองไพ่กองที่3นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะคะไม่ว่าเก่าและใหม่นะคะเป็นคนไทยในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศสบายดีสปป.ลาวทุกท่านด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพราะว่าแม่หมอมีการแบบเปลี่ยนชื่อช่องนะคะท่าน อาจจะหาช่องของแม่หมอไม่เจอนะคะถ้าไม่ได้กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ